เรื่องไม่เล็กสำหรับคนตัวเล็กๆ เด็กเลยมีเรื่องที่ต้องบอก
เด็กมีเรื่องคือมีเรื่องของตัวเองมาเล่าสู่กันฟังเล่าสู่ให้คนอื่นได้รู้ถึงเกี่ยวกับตัวเองหรือว่าเกี่ยวกับคนใกล้ๆเคียงที่อยู่ในละแวกชุมชนที่ตัวเองอยู่
ครับในกรณีของการมีเรื่องของเราก็คือว่าเป็นการเล่าเรื่องของผ่านภาพถ่ายโดยสะท้อนถึงวิถีชีวิตของผู้คน muslim ในต่างจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
เพื่อให้คนทั่วไปได้รู้จัก โดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่ muslim ได้รู้จักว่าวิถีชีวิต muslim มีอะไรบ้างครับ
พวกเราก็เป็นนักศึกษาคณะวิทยาการสื่อสารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ เลือกเรียนนิเทศศาสตร์ด้วยกันค่ะ เพราะว่าพวกเรารักอะไรที่เหมือนกันก็เลย เป็นการรวมกลุ่มกันขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แบบตอนเย็นๆอะไรประมาณนี้พอตอนเสร็จจากเรียนก็นัดมาคุยกันแล้วก็ว่าอยากจะไปถ่ายรูปที่ไหน แล้วก็ไปถ่ายรูปกันแล้วก็พอตอนเสร็จก็อาจจะเอาภาพมาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างอะไรประมาณนี้ตอนแรก มันก็ไปเฉยๆครับไปเล่นๆครับแบบสนุกสนานนะครับแบบคลายเครียดก็ไปถ่ายเล่นๆเพราะว่าที่นี่มันมีแบบวิถีชีวิตมันเกี่ยวกับ muslim เนี่ยมันน่าสนใจครับพอตอนต่อมาก็รวมกลุ่มกัน
กลุ่มโรตีแต่ออนเขาอาจจะรู้สึกว่าเขามีความถนัด หรือว่าเขาอาจจะชอบอะไรบางอย่าง เช่นการถ่ายภาพหรือการเล่าเรื่องหรืองานหนังสือพิมพ์อะไรพวกนี้นะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาอยากจะมาทำงานด้วยกันครับ ซึ่งเราก็คิดว่าการที่เขามารวมกันพวกนี้มันมาด้วยความชอบพื้นฐาน และหลังๆเราก็คิดว่าน่าจะหาอะไรให้เขาได้เพิ่มเติมศักยภาพของเขาอะมากกว่าที่จะเรียนในห้องเรียนอันนี้ก็น่าจะเป็น เบื้องต้นนะครับที่เขามารวมตัวกันครับ
คือช่วงแรกเนี่ยที่มารวมกลุ่มเนี่ยมันมาจากที่ว่าเรามีความสนใจเหมือนกัน แต่ที่สำคัญคือว่า มีอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ประจำของเราก็คือว่าเป็นการดึงพวกเราเข้ามาทำงานร่วมกับอาจารย์ แล้วก็ ทีมงานกับพี่ดิบเซาซึ่งมันก็เป็นเครือข่ายของสื่อภาคประชาสังคมเหมือนกัน ก็เลยเป็นลักษณะของการทำงานแบบเครือข่ายร่วมกันนะครับ จึงได้มีโอกาส ได้มาตั้งชื่อกลุ่มที่มันเป็นทางการ แล้วก็ได้ทำงานร่วมกันอย่างจริงจังนะครับ กลุ่มโรตีแต่อเราจะเน้นในเรื่องของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยเนื้อหาเรื่องราวต่างๆ ในแง่มุมเล็กๆครับ ผ่านความสามารถด้านการสื่อสารที่เรามีอยู่ จากที่เราเรียนมาในมหาวิทยาลัย
อ๋อเราคิดว่า คนในพื้นที่ของเราเนี่ยมีความเกี่ยวข้องเป็นอย่างมากในการก้าวสู่อาเซียนค่ะเพราะว่าคนในพื้นที่ของเราส่วนมากเนี่ยจะนับถือศาสนาอิสลามซึ่งเป็นศาสนาที่เมื่อเข้าสู่อาเซียนแล้วเนี่ยเป็นศาสนาที่มีเป็นคนนับถือเป็นจำนวนมาก
ประชาคมอาเซียนจะมี muslim อยู่ประมาณ300กว่าล้านคน นี่คำว่า muslim นี่จะต้องอยู่บนพื้นฐานของอิสลามในอิสลามจะต้องมีวิธีปฏิบัติที่ต่างกันกับศาสนิกอื่น ที่สำคัญในภูมิภาคของอาเซียนทั้งหมดอยู่บนพื้นฐานของศาสนาอิสลาม แล้วก็พูดภาษามลายูและใช้ภาษามลายูเสียค่อนข้างจะเป็นส่วนมาก ดังนั้นเมื่อ คนไทยเราซึ่งอาจจะขาดองค์ความรู้เรื่องเหล่านี้อาจจะทำให้เกิดปัญหาบ้างในช่วงระยะแรกๆการไปมาหาสู่ของคนในภูมิภาคนี้จะทำให้เราอาจจะล้าหลังกว่าสักนิดหนึ่งกับภูมิภาคประเทศอื่นเพราะเราค่อนข้างจะไม่ค่อยมีความองค์ความรู้เรื่องของอิสลามหรือความเป็น muslim ในพื้นที่มากนัก ภาษาซึ่งอาเซียน300ล้านนี่จะพูดภาษามลายูซึ่งจะมีความเข้าใจซึ่งกันและกันอันนี้คือสิ่งที่สังคมไทยจะต้องรับรู้วิถีชีวิตที่อาจจะมีความแตกต่างผมเชื่อว่าหน้าด่านของประชาคมอาเซียนของประเทศไทยก็คือ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะฉะนั้นการเรียนรู้สังคมของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มากในเชิงบวกนะฮะก็จะทำให้ ทันต่อกระบวนการของการเข้าร่วมในสมาชิกประชาคมอาเซียนได้เป็นอย่างดีครับ
สิ่งที่ทำให้เห็นความเป็น muslim ก็เช่นหนึ่งก็คือการแต่งกายที่เราสามารถเห็นได้ชัด ผู้หญิงอาจจะใส่
ผ้าคลุม
ผ้าคลุมซึ่งเรียกว่าผ้าฮิญาบแล้วก็อาจจะมีแบบปิดหน้าก็นั้นก็แสดงถึงสัญลักษณ์ความเป็น muslim เหมือนกัน แล้วก็การใช้ชีวิตของเขาก็คืออาจจะแบบ มีการละหมาด5เวลานี้เหมือนกับว่า เวลาไปที่ไหนๆก็จะเห็นมัสยิดหรือว่าเห็นสุเหร่าหรือว่าการเข้าไปประกอบพิธีกรรมอย่างเนี้ยค่ะ
ไม่แน่ในอนาคตเราอาจจะเห็นว่า muslim มาละหมาดแถวๆใต้ต้นไม้ก็ได้เพราะว่าบางที่มันไม่มีรองรับไม่มีสถานที่ละหมาดนะครับพอตอนเปิดอาเซียนปุ๊บ muslim ก็จะเข้ามาแบบเยอะๆนะครับแบบในประเทศไทยก็อาจจะมาเยอะมากแล้วก็ถ้าสมมุติสถานที่ตรงไหนไม่รองรับที่ว่าจะให้ muslim ละหมาดอาจจะเห็นใต้
ใต้ต้นไม้
อะไรนะ บริเวณใต้ต้นไม้
หรือว่าบริเวณอะไรเงี้ย
บริเวณลานกว้าง
บริเวณลานกว้างๆหรือว่าที่ตรงไหนสักแห่งครับก็จะเห็นอาจจะตอนนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ว่า จะไม่ค่อยคุ้นชินนะครับแต่ว่าถ้าสมมติในอีก3 ปีข้างหน้าหรือว่าอีก 4-5 ปีข้างหน้าเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ปกติก็ได้นะ
ในแง่ของสถาปัตยกรรมในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยครับมันสะท้อนถึงความเป็นพหุวัฒนธรรมของสังคมด้วยเนื่องมาจากว่าในสังคมตรงเนี้ยมันเป็นสังคมที่อยู่ร่วมกันมากในด้านของหลายศาสนาอย่างเช่น ไทยพุทธ muslim นะฮะนอกจากนั้นก็เรื่องของเชื้อชาติดังนั้นเราสามารถเห็นได้ว่าตามบ้านเรือนที่ผู้คนเดินทางหรือสัญจรไปมาเนี่ยบริเวณข้างทางเนี่ยเราจะเห็นสถาปัตยกรรมของเชื้อชาติหรือว่าศาสนาเนี้ยสอดแทรกอยู่ตามพื้นที่ต่างๆถ้าเกิดเราสังเกตดีๆครับ ในมุมมองผมเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการเปิดอาเซียนเนี่ยสถาปัตยกรรมนี้จะเผยแพร่ไปสู่ที่อื่นยังไงผมคิดว่ามันจะเกิดการแลกเปลี่ยนกันมากกว่ามันจะทำให้เราเรียนรู้วัฒนธรรมของเพื่อนบ้านรวมถึงเพื่อนบ้านก็จะเรียนรู้วัฒนธรรมของเราเนี่ยมากขึ้นมันจะนำมาสู่การแลกเปลี่ยน และสิ่งนี้มันจะหลอมรวมให้เราเป็นหนึ่งครับผมมองแบบนั้น
เขามีนักแข่งเดี๋ยวใส่นักแข่ง
อะไรอ่ะ
อะไรเขาเรียกอะไร
วิถีชีวิตเนาะ
ปฏิบัติอะไร
ของวิธีกรรมทางศาสนา ตอนนี้นะคะเรากำลังรวมกลุ่มกันว่าเราจะไปถ่ายภาพกันที่ไหนดี แล้วก็ภาพที่ว่าเราจะลงไปถ่ายเนี่ยมันจะสื่อถึงอะไรได้บ้าง เพราะว่าอีกไม่กี่อีก3 ปีข้างหน้าเนาะ58ไง ว่า เรากำลังจะเปิดประชาคมอาเซียนกัน แล้วก็เราคิดว่า ชุมชนที่เราอยู่แล้วก็แหล่งที่เราอยู่เนี่ยมันมีความสำคัญมัน มีภาพที่สามารถที่สื่อถึงความเป็นวิถี muslim ให้กับคนอื่นๆได้รับรู้
ปัตตานีมันก็มีหลายอย่างนะ วัฒนธรรมสถาปัตยกรรมวิถีชีวิตอะไรประมาณนี้แหละ เพราะว่า
เพราะที่นี่มันเป็นพหุไงมันมีทั้งหลายศาสนาหลายประเพณีก็คือมันจะมีที่ถ่ายรูปเยอะแล้วก็จะไปกันว่าจะมีสถานที่ อาชีพแล้วก็วัฒนธรรมที่มี
เราอยากที่จะนำเสนอภาพวิถีชีวิต ของคนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้กับคนอื่นได้รับรู้
เราต้องการ ให้คนนอก ที่ได้รับรู้เปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อคนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะเป็นชาว muslim ที่คนส่วนนอกที่ดูที่ได้รับรู้จาก สื่ออื่นๆเขาจะคิดว่าคนในสามจังหวัดชายแดนเป็นพวกรุนแรงแต่ที่จริงนั้นมันไม่ใช่แบบนั้นครับยังมีมุมสวยงามมากมายที่ยังแฝงอยู่นะครับ
อีกอย่างหนึ่ง การพัฒนาที่จะเข้าสู่อาเซียนที่จะมาถึง คนไทยทุกคนเนี่ยค่ะก็ภาพนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับคน อื่นๆในวงกว้างนะคะถ้าเราเข้าใจในมุมมองของวิถีชีวิตความเป็น muslim มากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถที่ว่าจะค้าขายแล้วก็เข้าใจความเป็น muslim มากยิ่งขึ้นทำให้เรามีมิตรภาพดีๆแล้วก็ไมตรีดีๆ ให้แก่กันเนี่ยค่ะ
ที่นี่คือหาดตะโลกกาโปครับซึ่งมีเรือกอและจอดอยู่เรียงรายมากเลยครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเรือกอและที่ชาวประมงในพื้นที่ใช้ในการหาปลาอะไรนะครับซึ่งมีลวดลายที่สวยงามมากเลยครับ
ครับผมอย่างแบบว่าคนต่างพื้นที่เข้ามาเขาก็ชอบกันนะครับเรื่องของลวดลายที่สวยอย่างเงี้ยครับ
ก็คือว่าภาพนี้ มันสามารถบ่งบอกถึงความผูกพันของคนที่นี่ครับ เพราะว่าคนที่นี่ส่วนมากเขาจะประกอบอาชีพเป็นชาวประมงครับ เย็นๆชาวบ้านจะพาลูกหลานมาเล่นน้ำที่นี่ครับเพื่อให้เด็กนั้นคุ้นชินกับ ทะเลครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่มัสยิดกือเซะนะคะ จังหวัดปัตตานีค่ะ เราก็รวมกลุ่มกันมาถ่ายรูปโบราณสถานแห่งนี้นะคะ ซึ่งโบราณสถานแห่งนี้เป็นโบราณสถานที่ว่า มีคุณค่าแล้วก็เป็นโบราณสถานที่ว่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของจังหวัดปัตตานีอีกที่หนึ่งค่ะที่น่าสนใจ
ผมคิดว่าได้แล้วนะ
ไหนดูดิ เอ้ยสวยอ่ะ ในไอ้นั้นมันอ่ะอ๋อก็ล้มเนี่ย
ภาพที่ผมถ่ายเนี่ยมันจะเป็นภาพส่วน มันเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งนะฮะของมัสยิดกือเซะแต่ถ้าเกิดว่าสาเหตุที่ถ่ายภาพเนี้ยผมมองว่ามันแสดงความเป็นมัสยิดกือเซะได้ดี เพราะว่า อย่างเงี้ยครับภาพมุมโค้งเนี่ยมันจะเป็นสถาปัตยกรรมของอิสลาม ภาพส่วนโค้งเนี้ยมันจะทำด้วยมันจะเป็นอะไรอิฐเปลือยอิฐเปลือยเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงว่า มัสยิดแห่งเนี้ยสร้างไม่เสร็จ เราไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆทุกครั้งฮะที่ลงพื้นที่ในเรื่องของการพูดคุย อย่างวันที่เราได้ลงไปกือเซเนี่ยครับเราก็ มีโอกาสได้พบกับกลุ่มดาวะใช่ไหมครับ
ดะวะ
กลุ่มดาวะซึ่งผมอย่างผมเนี่ยเป็นชาวพุทธนะฮะแล้วคือว่าอาจจะมีความเข้าใจน้อยกับกลุ่มนี้อะไรเงี้ยอย่างเนี้ยพอเราลงไปเราก็มีโอกาสได้พูดคุยทำให้เรารู้เรื่องราวของเขามากขึ้นอย่างเงี้ยฮะมันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่ทุกครั้งที่เราลงไปในพื้นที่อะฮะ
ดะวะ ผมได้รูปหนึ่งคือ ที่มัสยิดกือเซครับจะมี ดะวะแล้วก็เด็กคอยาวๆแล้วก็ background จะเป็นมัสยิดกือเซแบบมีอิฐเก่าๆกับ คน มีอายุสักหน่อยนะกับ คนมีอายุกับ มัสยิดเก่าๆมันรู้สึกว่ามันขลังๆภาพมันน่าสนใจดีในส่วนตัวนะครับ
ส่วนภาพที่หนูประทับใจที่ว่าลงไปถ่ายก็คือว่าภาพ มีผู้ชายคนหนึ่งอ่านอัลกุรอานอยู่ ในมัสยิดกลางเนี่ยค่ะ ซึ่งภาพนี้จะสื่อถึงความเป็น muslim ได้ดีมาก ก็คือที่เห็นได้ก็คือจากการแต่งกายและก็การอ่านคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยค่ะ
คัมภีร์
ซึ่งเป็นวิถีชีวิต muslim ที่ทุกคนต้องเรียนรู้
إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
Tok ni dia mau turun mari bakok buat rajai.
ครับคือตอนนี้ผมเลือกที่จะถ่ายเงาของมัสยิดกลางปัตตานีนะครับเพราะว่ามันสวยงามนอกจากสถาปัตยกรรมที่เราเห็นเป็นชิ้นเป็นอันของมัสยิดกลางปัตตานีแล้วนะครับพอตอนเย็นๆเนี่ยเราก็จะเห็นเงาของมัสยิด กลางที่กระทบ น้ำสระน้ำหน้ามัสยิดกลางนี่นะครับมันเป็นความงามอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะเสนอให้ คนอื่นได้เห็นนะครับ
เราคิดว่าการที่ว่าเราสื่อสารด้วยภาพถ่ายเนี่ย อาจจะทำให้เพื่อนนอกพื้นที่ได้มองอะไรที่ว่าแบบมันลึกขึ้น ถ้าเราเกิดไปสื่อสารด้วยคำพูดเพื่อนอาจจะมองไม่เห็นภาพนะคะ เราก็เลยเลือกที่จะนำภาพถ่ายเพื่อที่จะไปเผยแพร่กับคนอื่นได้รับรู้
ภาพถ่ายนะครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างจะเข้าใจได้เร็วนะครับเพราะว่าถ้าเป็นแบบสื่ออื่นเราอาจจะต้องมาดูนานๆหรือว่าอาจจะต้องมาอ่านแต่ว่าเป็นภาพถ่ายปุ๊บถ่ายมาปุ๊บ โป้งเลยครับเห็นปุ๊บนี่เลยรู้เลยว่าเขาทำอะไรกันอะไรประมาณนี้ครับ
อีกอย่างภาพถ่ายก็เราสามารถที่ว่าจะเก็บไว้ได้นาน เก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ ไม่เหมือนสื่ออื่นๆ สื่ออื่นๆมาแล้วก็ผ่านพ้นไป
ผมคิดว่าบางครั้งการที่สะท้อนภาพอะไรที่ง่าย ๆ ออกมา ภาพพื้นๆที่หลาย ๆ คนไม่กล้าเข้ามาสัมผัสในพื้นที่เนี่ย ให้คนอื่นได้ดูเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่เป็นอีกหนึ่งทางออกหนึ่งสำหรับการสะท้อนความเป็นจริงของที่นี่ออกไปครับ
อย่างเช่นแบบ วัฒนธรรมประเพณีสถาปัตยกรรม มันสวยนะแล้วพูดถึงมันสวยมันน่าสนใจมากเลย มันอาร์ตนะมันอาร์ต <laughs> มันสวยจริงๆเราได้นำภาพที่เราถ่ายจากพื้นที่นี้นะครับได้นำเอาไปสื่อสารในที่นิทรรศการภาพถ่าย ของไทย PBS คืออะไรนะ Media at Young ใช่ไหมครับแต่ก็ ในกลุ่มของเราก็ไม่ได้ไปหมดทุกคนแล้วครับแต่ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยติดภารกิจของตัวเองแล้วก็เราก็ได้ส่งตัวแทนให้นูฮาเนี่ยไปเป็นตัวแทนของกลุ่มนะครับ
เยาวชนทั่วทั้ง4ภาคของประเทศไทยนะคะได้มา รวมตัวกันเพื่อเรียนรู้การทำสื่อนะคะในหัวข้อของอาเซียน ซึ่งแต่ละกลุ่มนั้นนะคะ ก็ได้มีการเลือกทำประเด็นที่น่าสนใจแตกต่างกันไปนะคะ และวันนี้เองค่ะ ในงาน Media at Young นะคะ เราก็ได้มีการนำเสนอนะคะผลงานของน้องๆนะคะ รวมไปถึงการจัดนิทรรศการของบูธต่างๆนะคะ
ภาพที่ว่าเรานำมาถ่ายทอดเนี่ยค่ะจะเป็นภาพวิถีความเป็น muslim ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะคือเราอยากจะบอก ให้เพื่อนได้รับรู้นะคะว่า ต่อไปเนี่ยอาเซียนเข้ามาประเทศที่ว่าคนนับถือศาสนาอิสลามเนี่ยก็จะมีคนนับถือมากค่ะก็อยากจะเอามาแลกเปลี่ยนเพื่อให้เพื่อนเนี่ยก็คือแบบเตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับความเป็นอาเซียนของเราในสิ่งที่จะเข้ามาใน3ปีข้างหน้า
ก็หลังจากที่ได้มาดูนิทรรศการแล้วเนาะมันก็เหมือนบางครั้งมันก็คล้ายคล้ายกันแต่บางทีมันในนัยยะที่มันคล้ายกันอะมันมีความแตกต่างซ่อนอยู่อะค่ะซึ่งแบบ มันแยก
เป็นความเหมือนที่แตกต่างที่มันลงตัวครับ
มันแยกออกจากกันไม่ได้อะมันก็อยู่ เราก็รู้สึกว่ามันลงตัวเนาะมันอยู่ด้วยกันได้
เป็นสิ่งที่อยู่ร่วมกันได้
แล้วภาพเรือเนี่ยค่ะ
ค่ะภาพเรือนี้นะคะเป็นภาพเรือกอและค่ะน้องเคยได้ยินไหมคะเรือกอและจะเป็นขึ้นชื่อมากใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นเรืออย่างนี้เลยออกไปหาปลาค่ะอ๋อในลายเนี้ยค่ะใน ตัวเรือเนี่ยค่ะลายที่เห็นเนี่ยค่ะจะมีความน่าสนใจอยู่มากค่ะเพราะว่าลวดลายเนี่ยค่ะจะเป็นการผสมผสานกันระหว่าง ลายไทยลาย มาลายูแล้วก็รวมไปถึง Islamic art นะคะ ก็ส่วนมากลายไทยก็จะมีลายกระหนกลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลายมาลายูก็จะเป็นลายเถาลายอะไรมาผสมผสานกัน ภาพที่เรานำมาถ่ายก็มันก็เป็น สิ่งหนึ่งที่สามารถเล่าเรื่องในความเป็น muslim ได้คือทำให้เขาเนี่ยได้รับรู้อย่างน้อยก็ได้ถ่ายทอดความเป็นอาเซียนว่าเราจะได้แบบ คุ้นเคยคุ้นชินกับ ความเป็น muslim ของเรามากกว่าที่ว่าเราจำกัดอยู่ในวงแคบอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางคนอาจจะอยู่ห่างจากความเป็น muslim ออกไปภาพนี้ก็สามารถที่ว่าจะทำให้เขาคุ้นชินแล้วก็เคยชินกับอาเซียนที่กำลังจะเข้ามา
การที่เราได้มาดูภาพที่พี่นูฮาเนี่ยได้อธิบายให้เราฟังเนี่ยเราก็เข้าใจถึงความเป็น muslim มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะว่าเขามีวิถีชีวิตยังไงแล้วก็เขาก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเราเลยอาจจะมีมุมหลายๆมุมที่แตกต่างที่แบบเป็นด้านดีด้วยซ้ำไปค่ะ
จากที่เราไม่เคยรู้เลยเราก็รู้ว่าชาว muslim เขาทำเกี่ยวกับการประมงมีเรือเป็นของเขามีลวดลายที่สวยงามอย่างเงี้ยค่ะถ้ายิ่งคนต่างประเทศเข้ามาใช่ไหมคะ
นี้ ปัตตานีค่ะก็จะเป็นหัวเรือด้านบนนะคะหัวเรือด้านบนแล้วก็จะเป็นด้านท้าย
เราก็ยิ่งต้องเรียนรู้เกี่ยวกับ พวกเขาให้มากที่สุดอะค่ะ เท่าที่เราจะทำได้
มันจะไม่ค่อยเห็นมันจะเป็นท้ายปัก บรรยากาศในวันนั้นนะคะ กับการจัด ภาพนิทรรศการของเรานะคะ ก็คนหลากหลายพื้นที่มาเรียนรู้ภาพถ่ายของเราเป็นจำนวนมากค่ะ แล้วก็เพื่อนๆต่างพื้นที่เนี่ยก็ให้ความสนใจรวมทั้งสื่ออื่นๆ ก็ให้ความสนใจภาพถ่ายของเราเป็นอย่างมาก บางคนนอกพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่รู้ว่า muslim เขาทำอะไรกันหรอภาพนี้ค่ะ ก็คือเราก็สามารถที่ว่าจะอธิบายได้ว่านี่เขากำลังละหมาดเขากำลังประกอบศาสนกิจที่คนนับถือศาสนาอิสลามทุกคนต้องปฏิบัติ แล้วก็เขาบางคนอาจจะไม่รู้ว่า มีสถาปัตยกรรมอย่างนี้ด้วยหรอใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีสิ่งสวยงามอย่างนี้ด้วยหรอ มีวิถีชีวิตที่มันปกติอย่างนี้หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในความเป็นจริงมีความพยายามของหลายองค์กรหลายสถาบันได้ดำเนินการเรื่องของการสร้างความเข้าใจของคนภูมิภาคต่างๆแต่มันยังไม่เพียงพอถ้าเราเข้าใจสังคม muslim ในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างน้อยก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญว่า ต่อไปเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นและจะเห็นมากขึ้นเมื่อมีเด็กนักศึกษารุ่นใหม่ได้กระทำความเข้าใจเหล่านี้ผมคิดว่าเราจะต้องเปิดใจให้กว้างเพื่อที่จะรับรู้แนวคิดของเด็กว่าเขาคิดยังไงกับเพื่อนบ้านของเขานี่คือสิ่งที่จะผมคิดว่าสำคัญมากแล้วก็น่ายกย่องเด็กๆเหล่านั้นที่จะสื่อให้สังคมได้เข้าใจครับ
ผมว่าภาพของผมที่ได้สื่อไป ที่ผมได้ถ่ายในพื้นที่นะเพราะว่า มันเป็นการเปลี่ยนทัศนคติของคนนอกพื้นที่ได้เลยแหละผมว่า
ถ้าเกิดคุณพลาดไปคุณอาจทัศนคติของคุณหรือว่ามุมมองของคุณก็อาจจะไม่เปลี่ยนแปลง ว่าจะเป็นทัศนคติเดิมๆความเชื่อเดิมๆหรือว่ามุมมองเดิมๆถ้าเกิดมุมมองเดิมๆของคุณเป็นด้านบวกอยู่แล้วการที่คุณพลาดคงไม่ใช่ปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดว่ามุมมองเดิมๆของคุณเป็นมีทัศนคติด้านลบต่อคนในพื้นที่อย่างเงี้ยผมเชื่อได้ว่าถ้าเกิดคนที่ดูเนี่ย ทัศนคติจะเปลี่ยนไปผมเชื่อแบบนั้น